ลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมันเอาเดินครับมือขวาไว้เคารพกัน มือขวาไว้เคารพกันเอาครับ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 ใครจะตกรอบเป็นคนแรกใครจะตกรอบเป็นคนแรก เอ้ยเอ้ยยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่อีกตัวหนึ่งเหลืออยู่อีกตัวหนึ่งใครจะได้โอ้โห น้องลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมัน มือขวาไว้เคารพกันต้องเดินนะครับถ้าใครไม่เดินผมฟาวแล้วมือขวาอ้าวอามอกครับฟาวครับอามอกกดออกจากเกมลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมันเอาเอาเอาครับเอาครับเอาครับโอ้โหโอ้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  ทันไหมครับใครได้ครับตัวสุดท้ายโอ้ ยับมี่กดออกจากเกมครับลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมันมือขวาไว้เข้ารับกันเอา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 ครับเอาครับเหลืออีกที่หนึ่งโอ้โห ไม่ทันนะครับลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมัน เอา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 ครับ เอาละครับเอาละครับนี่ตกรอบนะครับจับมือนั่นหมายถึงมิตรนันญาติสนิทเอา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 น้องนภัสนะครับโอ้ยได้ที่3นะครับถึงจะโดนยิ้มด้วยในการจับมือยิ้มด้วยอะไรไปการจับมือพอลูกเราคือลูกเสืออะไรกันอ้าวเรื่องเราคือลูกเสือด้วยกัน จับมือนั่นหมายถึงมิตรเอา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 โอ้ยหลวงพี่โอ้โหเอาอีกแล้วนะครับแชมป์3สมัย และธนวัฒน์ได้อันดับที่2ครับโอ้โหหลวงพี่ก็ได้รางวัลจากตรงนี้ไปครับโอ้โห เอาครับหลวงพี่มาเก็บได้เลยครับเพื่อนๆคนไหนครับเก่งเก้าอี้ดนตรีฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับใครคิดว่าตัวเองเจ๋งเก้าอี้ดนตรีนะครับช่วยมาล้มแชมป์หน่อยนะครับ